กลับแล้วครับน้าตกกุ้งครับ ไปแล้ว จะบอกได้ไปห้าหกตัวนะครับ เสียดายเลยถ้าไม่หลุดได้เยอะกว่านี้นะครับ โอเค มาดูเม็ดแรกครับเม็ดแรกลงน้ำนะครับลงน้ำไปแล้วเอา มาถึงหมายก็บ่ายโมงครึ่งนะครับพอจะทำอะไรเสร็จก็เกือบบ่ายสองนะครับพอดีก็มาเจอน้าตกกุ้งเลยครับโอ้โห แกก็ตกอยู่พักนะครับพอเราตั้งกล้องอะไรเสร็จแกก็กลับนะครับ เดี๋ยวมาดูครับเม็ดแรกลงน้ำนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ตกในระยะ สี่จุดห้า เหมือนเดิมนะครับไม้ไตเบาสองตะขอนะครับ เหยื่อก็กินดะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอากระชังใหม่มาเจิมนะครับดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะพอได้เจิมไหมเดี๋ยวมาดูกัน สีแดงแรงเล็กครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ก็สองโมงกว่าๆครับ สองโมงนิดๆสองโมงห้านาทีนะครับเม็ดแรกก็ลงน้ำนะครับ ก็มีเวลาถึงห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้มาสายครับออกจากบ้านก็เที่ยงกว่าแล้วครับเกือบบ่ายโมง เลาะหาหมายนะครับไปหลายที่นะครับเต็มหมดครับโอ้ยไม่น่าเชื่อครับ ขนาดวันธรรมดานะครับ ไม่มีที่จะตกเลยครับ หมายไม้ก็ครับโอ้ยยังไม่ทันตกเลยฮะลอยมาแล้วครับ มาถูกที่ถูกเวลาไหมเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ยโดนอะไรเนี่ย ใบไผ่ เอาตัวยากอีกโอ้ยใบไผ่ทั้งนั้นเลย เม็ดแรกก็ปลาไหลครับน้าปลาไหลเลยนี่ครับโอ้โหโอ้ยปลาไหลไผ่ครับไผ่ไหล ไปได้ไหมดูดิ วัดได้ไหมยังมาขวางอีก ถ้าปลาใหญ่กินกับฟินละครับเขาเรียกคนนี้เอาลอยเข้าไป ถ้าเราไม่เคลียร์มาเราก็ไม่ได้ตกครับดูแล้ว ต้องเคลียร์มาหาเรานี่แหละครับ น้ำกำลังมาครับโอ้ยอย่าเพิ่งไปออกมาก่อนออกมาก่อน เออเอาออกมา โอ้ย โอ้ยไปชนอะไรติดอะไรอีกอะไม่อยากจะมาครับดูแล้วก็ มันก็เกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่นะครับโอ้โหมันสุดยอดมากเอาเอาเกี่ยวอะไรเอา เอาหักหักหัก เดี๋ยวก็หักครับคัน ไม่ได้หักเพราะปลานะครับหักเพราะติดไม้เลยครับ เดี๋ยวเอาปลาไหลยักษ์โยนทิ้งก่อนครับเฮ้ยตกเม็ดแรกโดนเลยครับนี่ครับ เอายังไง นี่ครับนะปลาไหลยักษ์ครับโอ้โห ไอ้ โอ้ โอ้โห เยี่ยม เฮ้ย ไปไหมไปไหมกินไหมดูดิเอาไง เอาไง อันนี้หน่อยแต้มแรกอะ มีอาการแล้วครับมีอาการแล้วครับเปิดแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ วัดครับโดนครับนะแต้มแรกอุ้ยหลุดโอ้ยไม่น่าเลยครับ โอ้ยหลุดครับหลุดหลุดหลุด เสียดายเสียดาย เฮ้ย วัดที่แรกก็ ปลาไหลครับ ทีที่สองก็โอ้โหยังไม่ทันวัดนะครับ เก่งไผ่มาเบิ่มเลยนะครับ ทีที่สามวัดติดนะครับแต่หลุดโอ้โหเอาเอาเอา พอได้ลุ้นครับหลุดก็หลุดไปเอาไหม มาดูหมายที่สี่ครับจะได้ตัวไหม โอ้น้ำสวยครับวันนี้ น่าจะได้ลุ้นครับน่าจะได้ลุ้นครับสิบแต้ม ได้ลุ้นได้ลุ้นแนวนี้ดูแล้วไปไหมถอนไหมถอนไหม เอาไง เม็ดสี่โดนไหม โดนไหมโดนครับโดนครับเม็ดสี่โดนครับนี่ปลาอะไรโอ้ปลาอะไรโอ้โหใหญ่จัดประหลัดบอกครับเอา เป็นปลาตะเพียนครับนะฮะถอนครับนี่ครับ เม็ดสี่โดนครับไซส์สองนิ้วครับสองนิ้วครึ่ง โอ้สองนิ้วครึ่งครับโอเค มาแล้วครับมาแล้วครับ ถือว่าหมานอยู่ครับโอเค ตาเพียนเออเออ หมดแล้วอะไรก็หมดแล้วโอ้โหปลาไหลครับนะโอ้โหทีที่ห้าก็ได้ปลาไหลครับนี่ครับโอ้โหปลาไหลเออเอาปลาไหลก็ปลาไหล โอ้โห น้ำ ไหลพามานะครับ เอาละครับเอาละครับไปแล้วครับโอ้ยอย่าวัดโอ้ยวัดวัดครับโดนครับนี่ครับตัวใหญ่แล้วครับตัวใหญ่แล้วครับนะ ปึ๊ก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 โอ้โหไปโอ้โหเจ๊มังครับเจ๊มังเจ๊มังโอ้ยมาแล้วโอ้โหเจ๊มังครับเจ๊มัง เจ๊มังครับเจ๊มังโอ้โห โอเคครับโอเค นี่ครับนี่ครับ โอ้โหเป็นเจ๊มังนะที่สวยเลยโอ้โหโอเคครับ งามๆเลยครับตัวนี้ อือหือ นี่ครับ เจมังเออเออไป กินงามๆหน่อยงามๆหน่อย ตัวที่สวยหน่อย เจ๊หยงเจ๊แหยงเอ้ยไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับโดนแล้วครับนะโดนครับโดน โอ้โหไม่โดนอีกเอา โอ้โหเริ่มกินสวยๆครับเอาเอา อืม นี่ถึงตาแล้วเอาเอาไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโดนครับปลาอะไร โดนครับของใหญ่ครับนะ ดูดูกันโอ้ย โอ้โหลากเข้าหญ้าครับวัดไม่ทันครับ โอ้โหนี่ครับ ลากเข้าไม้เลยครับโอ้โห เสียดายเลยโอ้โหนี่เลย กลายเป็นปลาไหลเลยครับ วัดไม่ทันนะครับลากเข้าทีนี้โหเสียดายเลย กะแล้วปลาใหญ่ไปทุกทีเลย วัดไม่ทันเป็นอย่างนี้แล้วครับ ไป โอ้โหอ๋อ หืม เดี๋ยวเก็บล่มไปเลย ดีกว่า วุ่นวายเหลือเกินกับล่ม อืม เอา อืม ตากแดดไปเลย อาบแดดสักสิบห้านาทีครับนะนะ ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ได้วัดปลาครับงั้น มันต้องอาบแดดแล้ว ฮือเอาเอาเอาอาบแดดหน่อย ปึ๊ด โดนครับดีครับมันต้องอาบแดดหน่อยครับไม่อาบไม่โดนครับนะ โอ้โหขยงเยอะครับนี่ครับโอ้ยเอาเอา เจ๊แหยงครับเจ๊แหยงครับหลังจากยอมอาบแดดครับเจ๊แหยงมาเลย เอาเอา โอ้โหเอาเอา อาบแดดเสร็จเจ๊แหยงมาไป อืม โอ้ยป่าเลยวะ ขึ้นตรงหน้าเลยครับ ฉันยอมตากแดดแล้วคุณจะแดกไหม อืม ไม่แดกเรื่องของคุณ อืม ก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้เปิดกล้องนะครับโอ้โหได้สวายไปตัวนึงครับนึกว่าเปิดแล้วนะครับไม่ได้เปิด แล้วก็กระมังใหญ่ตัวนะครับ โอ้โหก็เลยไม่มี ภาพให้นานาชมเลยเสียดายครับโอ้โห งัดอย่างดีนะครับโอ้โหไปดูกล้องไม่ได้เปิดครับ เอาเอาเอา อืม ต้องวัดดูครับโดนแล้วครับปลาอะไรครับปลาอะไรครับมาดูกันครับของใหญ่ครับนะของใหญ่ของใหญ่แล้วครับของใหญ่ล้างไว้ ล้างไว้เลยล้างไว้เลย เดี๋ยวล้างไว้ล้างไว้ของใหญ่อย่าให้มันเข้าป่า อย่าให้มันเข้าป่า อย่าให้มันเข้าป่า เดี๋ยวมาดูกันมาดูกันปลาอะไร ยังไม่เห็นตัวครับขอดูหน่อยโอ้โห ฉลามยักษ์อีกแล้วครับผมเบื่อเลยครับโอ้ย ตายแล้วครับตายแล้วครับโอ้โหตกใจแล้วครับนะ อย่างใหญ่ครับโอ้ย โอ้โห เจออีกแล้วครับสปีชีส์เมซอนครับนี่ครับ โอ้โหทันโกงครับไม่โอ้โหไม่ให้เข้าป่าครับนี่ครับ ตักหน่อยตักหน่อย มาอีกแล้วนึกว่า โอ้โหนึกว่าใหญ่จัดประหลัดบอกแล้วครับโอ้โหอะไร เจอกับทุกจุดครับตอนนี้นะครับโอ้โห ใหญ่มากครับใหญ่มากเฮ้ย โอ้ย เอาไปกินดีมั้ง เออหลายทีแล้วครับ โอ้โห เต็มปากครับโอ้โห ครับเข้าไปนี่ครับเลี่ยงเลยครับนี่ครับโอ้โหเต็มปากครับนะอร่อยครับกินได้เออ โอ้โหดูครับแต่ละตัว โด โอ้ย กาดำอเมซอนนะครับนี่ครับโอ้โห สุดๆครับสุดๆเลยโอ้โห สุดยอด โอ้ โอ้โหนึกว่าของใหญ่ครับ งัดไม่ขึ้นเลยนะครับ นึกว่าโดนแล้วนึกว่าโดนกาดำแล้วครับ โอ้โห เล่นเอาเสียขวัญเลยครับโอ้ย งัด ตื้อๆเลยครับโอ้ย พอโผล่ขึ้นมาเป็นไซโลนะครับโอ้โห กาดำอเมซอน โอ้โหเจอกาดำอเมซอนอีกแล้วครับ เยอะครับเริ่มเยอะนะครับ อนาคต วอดวายแน่ครับโอ้โหของบ้านเรา กาดำเมซอนเยอะเหลือเกินครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยแต่ละตัว ปลาอื่นก็ไม่ค่อยกล้าเข้ากินนะครับเพราะว่ากาดำอเมซอนเฝ้าเหยื่ออยู่นะครับโอ้ยดูแล้ว น่าจะกินดีกว่าเก่าครับ กำจัดกาดำอเมซอนไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันถ้ากินทีๆแสดงว่าใช่เลยแล้วครับ ไปครับไปครับ ปุ๊บโดนอีกแล้วครับกาดำเมซอนเปล่าเดี๋ยวมาดูกันโอ้โหปลาไหลครับโอ้ย โอ้โหดูครับปลาไหลครับนะ โอ้โหหมายลอยมาครับ ไหนจะลอยมาโดน สายครับโอ้โหไหลวืดเลยครับวัดหนึบเลยโอ้โหสุดยอดครับนี่ นึกว่าโดนอีกแล้วโอ้โหปลาไหลเลยโอ้โหหลอกกันหลอนครับหมายนี่หลอนแล้วครับวันนี้หลอนเลย เจอกาดำอเมซอนเจอปลาไหลอเมซอนต่อยครับโอ้โหเอา มาทั้งกาดำอเมซอนแล้วตามด้วยปลาไหลเลย เอาตามกันต่อครับ ตามกันต่อตามกันต่อ เจอปลาไหลอเมซอนแล้วเราจะไปเจออะไรอีกเอาไปดูกัน <laughs> จะเจออะไรของอเมซอนอีกไหม <laughs> โดนครับโดนครับปลาอะไรครับถอนแล้วครับโอ้ยโอ้ยของใหญ่ครับนะของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่แล้วของใหญ่แล้วของใหญ่แล้วโอ้หนักครับปลาอะไรโอ้ยเอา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 โอ้ยปลาอะไรครับตัวนี้ โอ้โห โอ้โห กระบอกใหญ่ครับกระบอกใหญ่ โอ้ยเคยเห็นกระบอกใหญ่ไหมครับ แรงครับกระบอกใหญ่ครับเต็มปากเลย โอ้โหเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ โอ้โหกระบอกใหญ่ครับกระบอกใหญ่ นี่ครับนี่ครับ อือหือ ใหญ่จริงๆครับเต็มปากเลยกระบอกบัลล่มครับนะ เอาเอา เริ่มมาครับเอา โอ้โห เจอกาดำอเมซอนไปนะครับแล้วก็เจอปลาไหลนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นกระบอกนะครับโอ้โหเต็มปากครับ เจ๊กๆเลย อืม เอาไหลลงไหลลงมาเลยนะ เฮ้ยไปแล้วครับโอ้ยปลาอะไรกินอีกแล้วโอ้ยเอาอีกแล้วแบบนี้อีกแล้ว กินไวๆครับวัดไม่ทันครับ กาดำอเมซอนก็มาแล้วนะครับ ปลาไหลอเมซอนก็มาแล้วครับดำปึ๊ดเลยครับโอ้ ตามด้วยปลากระบอกไทยนะครับ ต่อไปจะเป็นยี่สกไหมเดี๋ยวมาดูกัน ยี่สกหรือว่ากาดำไทยครับเดี๋ยวมาดูกันครับ น้ำขึ้นครับขึ้นหน่อยทุ่นเอา กาดำไทยจะมาไหม ยี่สกเทศก็ได้เอา ยี่สกไทยไม่เอาเอายี่สกเทศก็ได้ มามา ยังแสบตาหลอกตาอยู่ครับโอ้มองไม่เห็นครับ ไปไหมไปไหมไปไหมไปครับไปครับปื๊ด อดไม่สนครับ ดูไม่มองไม่เห็นครับเอาเอาเอาทำไงวะ โอ้ ดูไม่รู้เรื่องครับเอา สอนว่า ไม่ถอนรวดเดียว ดูมองไม่รู้เรื่องครับ ไม่รู้จริงๆโอ้ตายตายปวดตาอย่างนี้ ไป โอ้โหไม่โดนครับโอ้โห อย่างนี้ อืมดูยากจัง มันดูยากจัง ก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เราเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ เก็บเรียบร้อยครับเก็บเรียบร้อยครับนี่ครับ อันนี้ก็ห้าโมงครึ่งพอดีนะครับห้าโมงครึ่ง เดี๋ยวเราลงไปดูปลารวมนะครับ จากบ่ายโมงครึ่งนะครับกว่าๆนะครับถึงห้าโมงนะครับไปดูกัน จะได้กี่ตัวกี่แต้ม โอ้ย ตัวอะไรมากินวะ ใส่เฮ่มาแน่เลยครับ น้ำขุ่นเลยครับนะครับกับกระชังขาดไปแล้วมั้งหุ้ย ขึ้นเอาของไปเก็บนะครับถ้าเฮ่มาก็ยุ่งนะครับเมื่อกี้ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับโอ้โหมากัดกระชังนี่ครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับนี่ครับ นานไหม หรือว่ากระชังขาดไปแล้ว โอ้พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ อือหือประมาณสิบแต้มน่าจะได้อยู่ครับ โอเค สวยสวยอยู่ครับโอเคเลยโอเคเลย